ปลากา หรือปลากาดำ ยังมีชื่อที่เรียกแตกต่างกันออกไปตามภาษาถิ่น เช่น ปลาเพี้ย ปลาอีตู๋ หรือปลาอีก่ำ เป็นต้น ปัจจุบันปลากาเป็นปลาที่สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ง่ายในบ่อเลี้ยง ปลากาเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง อยู่ในวงศ์ปลาตะเพียน มีรูปร่างป้อมแต่หลังป่องออก ครีบหลังสูง ไม่มีก้านครีบแข็ง มีหนวดค่อนข้างยาวสองคู่และมีติ่งเล็กๆ เป็นชายครุย อยู่รอบบริเวณริมฝีปาก เกล็ดเล็กมีสีแดงแซมอยู่ในแต่ละเกล็ด ครีบหางเว้าลึก ลำตัวสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม อันเป็นที่มาของชื่อ ในปลาวัยอ่อนบริเวณโคนหางมีจุดดำเด่น เมื่อโตขึ้นมาจะจางหาย มีขนาดโตเต็มที่ประมาณ 60 เซนติเมตร ปลากามักหากินตามพื้นท้องน้ำ โดยการแทะเล็มตะไคร่หรือสาหร่าย พบในแม่น้ำขนาดใหญ่และแหล่งน้ำนิ่งต่างๆทั่วประเทศ ปลากาบริโภคโดยการปรุงสด เช่น ลาบ หรือน้ำยา เนื่องจากเป็นปลาขนาดใหญ่ มีเนื้อมาก และยังทำเป็นปลาร้าได้อีกด้วย อีกทั้งนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม แต่มีนิสัยก้าวร้าวชอบละลานปลาตัวอื่นๆ โดยเฉพาะจะใช้ปากไปดูดแทะเนื้อตัวปลาอื่นๆ ปลากาเป็นปลาน้ำจืดขนาดกลาง ลำตัวเรียวยาวข้างแบน พื้นลำตัวสีม่วงดำหรือน้ำเงินดำ เกล็ดมีขนาดใหญ่คลุมตลอดลำตัว ยกเว้นส่วนหัว หัวเรียวแหลม ปากยืดหดได้ ไม่มีฟันริมฝีปากบนและล่าง เป็นหยักมีติ่ง เนื้อเป็นฝอยสั้นๆ อยู่รวมกันเป็นกระจุก มีหนวดสองคู่ ครีบหลังมีขนาดใหญ่และสูงมาก ครีบหู ครีบท้อง และครีบก้น เรียวยาวและมีขนาดไล่เลี่ยกัน ครีบหางยาวเป็นแฉกเว้าลึก ครีบทุกครีบมีสีดำ ถิ่นอาศัยและการกินอาหาร พบทั้งในแหล่งน้ำนิ่งและน้ำไหลทั่วไป ปลากาดำเป็นปลาที่มีพฤติกรรมว่ายเล็มแทะตามหินและชอบกัดเกล็ดปลาตัวอื่นๆ กินตะไคร่น้ำและซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร เป็นปลาที่มีรสชาติอร่อย จึงนิยมนำมาบริโภค ในภาคเหนือนิยมนำมาประกอบอาหารประเภทลาบ ปัจจุบันปลากาดำมีการเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นปลาสวยงาม ทั้งในและต่างประเทศ ลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมีย เมื่อมองจากภายนอก ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการผสมพันธุ์ จะบอกความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียได้ยาก เพราะมีรูปร่างลักษณะที่เหมือนกันมาก โดยปลาเพศผู้จะมีลำตัวยาวเรียวกว่าตัวเมียเล็กน้อย เมื่อจับปลาหงายท้อง ตรงส่วนล่างของปลาใกล้กับทวาร ปลาเพศผู้จะมีความกว้างลำตัวแคบกว่าตัวเมีย สำหรับในช่วงฤดูการผสมพันธุ์ อาจบอกลักษณะแตกต่างกันได้ โดยปลาเพศผู้บริเวณครีบหูจะสาก บริเวณท้องจะไม่อูม ถ้าแตะที่ท้องเบาๆจะมีน้ำเชื้อสีขาวคล้ายน้ำนมไหลออกมา สำหรับแม่พันธุ์นั้นบริเวณครีบหูลื่น ไม่สากมือ ท้องจะอูมและบวมเป่ง อวัยวะเพศมีสีแดงอ่อน ส่วนการสังเกตบริเวณลำตัวปลานั้น ปลากาดำเพศเมียจะมีท้องป่องออกข้างทั้งสอง เมื่อมองดูจากด้านบน ส่วนปลาเพศผู้จะมีลำตัวยาวเรียว ท้องไม่ป่องเหมือนเพศเมีย ฤดูวางไข่ของปลากา โดยทั่วไปจะพบไข่แก่ในช่วงฤดูฝน สามารถทำการเพาะพันธุ์ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน สำหรับในธรรมชาติพบลูกปลาขนาด 2-3 เซนติเมตร ในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ประเภทของไข่ปลากาดำ มีลักษณะเป็นไข่ครึ่งจมครึ่งลอย เมื่อไข่แก่มีสีน้ำตาลปนเทา